โอ้ ก็ได้ออกมาเสียคือมี เขาเจ้าออกเขาจังไดเนาะ
ขันน้ำท่วมขันฝนย่างฝนตกน้ำท่วมหมดได้หมดเลย
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้
ครับผม
น้ำหัวน้อยเหรอโอ้นี่พอครับ โอ้ ไปใช้นางเสือแต่นางคุณ เอา
กราบหลวงตาก่อนลูกกราบหลวงตาก่อน
กราบสอง กราบสามลูกหลาน
ยกปลาไหน
ป.3
ป.3หยัง
อยากเป็นหมอ
อยากเป็นหมอ
อยากเป็นหมอค่ะ
มีเงินบ่ลูก
ไม่มี
บ่มี
ค่าด้วยค่าด้วย
มีเงินบ่
ไม่มีค่ะ
บัดนี้ได้เงินแล้วเชื่อไปเฮ็ดหยังบัดนี้
เอาไป ต่อทุนโรงเรียน
ฮะ
ค่ะ
เอาต่อทุนโรงเรียนค่ะ
อยากจะได้น้ำหลวงพ่อจักบาท เอาจักบาท
ได้
เอาจักบาทหลวงพ่อเจ้าให้เอาจักบาท
แค่10 บาท
ฮะ
แค่10 บาท
10 บาทไม่10 บาทเอา10 บาทแล้วบาทนี่ ฮะเอา10 บาท พ่อ ฮะ หลวงปู่ใส่100,000เด้อ
ขอบคุณหลวงปู่ลูกกราบเลยลูกกราบหลวงปู่ลูก
กราบไหมลูกกราบหลวงปู่กราบหลวงปู่กราบลูก โอ้ยเป็นหมุดหัวหลายให้ละลูก
แม่
เอาใบเดียวหรือเอามาลัง
แม่ไม่เก็บกระเป๋า
เอามาเป็น
ถ้างั้นให้ผอไปเอารถใส่รถไปแจกโรงเรียน
บ่เอามานี่นะ
โอเคครับ กระเป๋าใหญ่ๆเลยครับกระเป๋านักเรียน
ได้ไหม
ช่วยยกนะครับ
สองคน
ยามเอายามขันมาก่อน
บุญของอีหลาลูกเป็นบุญ
หลวงพ่ออันนี้ก็ได้ครับ จะได้เป็นเต้
อีหลาตั้งใจเรียนนะลูกเด้อตั้งใจเรียนนะลูกเด้ออย่าให้หลวงปู่ผิดหวังนะลูกเด้อ